ตอนนี้มีของใครที่ไม่ได้เรียนหนังสือไหมคะหรือเรียนทุกคน
เรียนคนนี้เรียนกศน
มีเรียนกศนแล้วอันนี้นะคะ
อันนี้เรียนท่าเด็ด
อันนี้เรียนท่าเสด็จทุกคนอ่ะตอนนี้ยัง
นี่เรียนนุ่นเรียนปอะไรลูกม
ทุกคนยังไม่ได้ไปโรงเรียนเพราะยังเป็นช่วงปิดเทอม
3 อ๋อ
ช่วงปิดเทอม
อยู่ อยากให้ทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นสิ่งหนึ่งที่เห็นนะคะคือน้องเนี่ยโตแล้วทุกคนเนี่ยจะช่วยงานป้าได้ก็คือหนึ่งเราเริ่มต้นที่บ้านของเราก่อนในความสุขของเราเนี่ยคือหนึ่งอยากให้เห็นบ้านสะอาดขึ้นเพราะว่าพวกเราเนี่ยมาทำอะไรให้ดีงามและดีแล้วมีประตูมีหน้าต่างแล้วก็อยากเห็นความสะอาด
อืม อืม อ่า อ่า อ่า
รับปากได้ไหมคะเดี๋ยววันหน้ามาครั้งต่อไป
เดี๋ยวป้าเพียวก็มาดูนะ
ทุกๆคนจะ
<laughs> นุ่น
มีความสะอาดมากกว่านี้แล้วก็ขอให้ทำให้สะอาดเลยอะค่ะแล้วเดี๋ยวป้าเพียวจะให้สีให้เฉยๆให้ทุกคนเนี่ยทาสีบ้านตัวเอง
ใช่ อ่า เออ
นะแล้วให้แปรงให้ลูกกลิ้งให้ทำ
อืม
ทุกคนทำได้ไหมคะเดี๋ยวป้าจะมาบอกว่าทำยังไงอันดับแรกทำให้สะอาดคิดเท่าที่ทำได้นะคะแล้วเดี๋ยวป้าเพียวมาดู
ต้องทำความสะอาดก่อน
พอดูป้าเพียวถูกใจป้าเพียวจะให้สีนะคะให้สีมาทาแล้วเราจะได้มีบ้านสวยๆบ้านเนี่ยเป็นบ้านที่ดีนะคะแต่ว่าแค่เราอาจจะลืมไม่ได้ทำความสะอาดปล่อยปละละเลยไปนิดนึงเพราะฉะนั้นเราหันกลับมาทำความสะอาดนะลูกนะจะได้มีบ้านที่น่าอยู่ต่อไปถ้าท่านนายกส่งเรียน
อืม
แบบเรียนหนังสือกันแล้วมีงานทำแล้วหนูก็จะได้มาปูกระเบื้องแล้วก็จะได้มา
อ่า
ทำบ้านให้สวยงามน่าอยู่นะคะลูก
ค่อยๆทำ
ให้ยายอยู่
ยายจะได้อยู่ได้มีความสุข
ยายจะได้สบายเดี๋ยวยายก็แก่
ใช่ตอนนี้เขาเลี้ยงพวกเรามาโตแล้วในวันหน้าเราโตขึ้นเราเรียนหนังสือมีงานทำ
เออ เออ
แล้วก็จะได้เลี้ยง คนที่เลี้ยงดูเรามาเนาะลูกเนาะ
ใช่
แล้วก็ให้ทุกคนมีความรับผิดชอบกันคนละหน้าที่แบ่งงานกันแล้วเดี๋ยวป้าเพียวมาดูแล้วป้าเพียวจะให้สีมาทาภายในเนี่ยห้องใครอยากทำอะไรก็บอกป้านะคะให้สีให้แปรงให้ลูกกลิ้ง
เดี๋ยวป้าเพียวให้อุปกรณ์
ให้อุปกรณ์มาทำนะคะ
ก็จะดีขึ้นเยอะเลยนะ
คือหนูต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อยถ้าป้ามาเห็นแล้วก็สะอาดแล้วป้าก็จะเอาสีมาให้นะคะลูก
ที่ ไหนจะแบบประตูได้ก็ช่วยเนี่ย
แล้วก็
เราทำด้วยตัวเองเนี่ยจะได้ไม่ต้อง
ที่หลับที่นอนอันเนี้ยถ้าสมมติ
จ้ะ
ไปจ้างเขา
ว่ามันดูว่ามันเก่ามันอะไรก็เดี๋ยวอาจจะมาช่วย
เออ
เดี๋ยวจะมีคนบริจาคเรื่อยๆแต่ทีนี้ทุกคนปรารถนาดีกับเราแล้ว
ระดับหนึ่ง เออ แต่ต้องช่วยเหลือตัวเองด้วย
ขอให้เราทำสิ่งที่ดีๆต้อนรับเขาแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองต่อไป
อืม
นะคะ ขอให้ทุกคนขยันขึ้นแล้วก็แบ่งงานกันป้าก็ต้องแบ่งงานให้หลานๆนะคะ
เออ
จะได้หลานๆเขาจะได้มีหน้าที่รับผิดชอบคนนี้ทำกับข้าวนะคนนี้ดูแลเรื่องความสะอาดบ้าน
อ่า
เราก็จะรู้ว่าของใครไม่เรียบร้อยเราก็จะได้บอกให้เขาทำเพราะน้องโตหมดแล้วน้องทำได้
เราจะได้